ครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว Genshin Impact ทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้จีนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเมื่อวานเนี่ย Abyss ได้ทำการรีใหม่ไปแล้วนะครับผม อ่ะครับเรายังคงอยู่ใน Abyss patch สองจุดหก อยู่นะครับผมเพราะว่า สองจุดเจ็ด เนี่ยทาง Official ได้ประกาศออกมาเลื่อนออกไปนะครับ
冷たいものは気を落ち着かせるのに。
อ่ะ เดี๋ยวจุดๆนะฮะทำให้อ่า Abyss สองจุดหก เนี่ยนะครับผมก็ยังอยู่ยาวๆเลย ซึ่งเรียกว่าเป็นเฟสที่ สี่แล้วกันนะครับ แต่ว่า รอบนี้เนี่ยนะครับผม อ่ามันส่วนดาวบรรจบ นะครับผมพรแห่งจันทราเนี่ยมันก็ รีมาเป็นอันเดิมนะครับผม กลับมาเป็นอ่าพรแห่งจันทราเฟสแรกนะครับผมอ่าในชั้นสิบสองตรงนี้นี่เองซึ่งหน้าตามอนอะไรต่างๆ ก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่ตามภาพเลยนะครับหนึ่ง สอง สามก็เหมือนเดิมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ติ๊กก็เหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิมหมดนะครับผมมาดูพรแห่งจันทราฮะคุณคุณไหมฮะ ใช่ครับนี่คือพรแห่งจันทราชีตไอมูลใน patch สองจุดหก เฟสที่หนึ่งนะครับผมไอ Mark of Ending นะครับถ้าคุณจำได้ในคลิปที่ผมลงในช่องเนี่ยนะครับผม อ่ะถามว่าไอ Mark of Ending เนี่ยทำอะไรได้นะครับ อ่าเมื่อเราโจมตีปกตินะครับใส่ศัตรูเนี่ยมันจะเกิด Mark of Ending ขึ้นนะครับผมซึ่งไอ Mark of Ending เนี่ยนะฮะ จะระเบิดเมื่อผ่านไป สิบ วินาทีนะครับผมอ่านะครับอ่าถ้าเราตีตีตีเข้าไปเนี่ยเวลาผ่านไปสิบวิมันก็จะระเบิดเป็น damage กายภาพนะไอสีขาวๆตรงนี้เลยนะครับผมซึ่ง ถ้าเราโจมตีเนี่ย นะครับเลือดมอนถ้าสังเกตดีๆถ้าถ้าเคยเล่น Abyss เนี่ยนะครับผมอ่ามันจะระเบิดนะครับเลือดมอนอยู่ดีๆหายอยู่ดีๆหายนะครับผมมันเป็นเพราะว่าไอพรแห่งจันทราตัวนี้นี่เองนะครับ Mark of Ending นะฮะ ซึ่งแรงมากๆตัวนี้นะครับผม ระเบิดทีประมาณ สี่ถึงหกหมื่นเลยนะครับผมแรงมากตัวนี้นะครับผม อ่ะนะครับรอบนี้มันก็ค่อนข้างไม่ ดี พี เอส เช็คนะครับผมไอ damage per second เนี่ยไม่ เรียกว่า ไม่เลือดมอนไม่เยอะอย่างนี้แล้วกันนะครับง่ายๆเลยนะครับผม so เอ่อรอบนี้เนี่ยนะครับผมผมจะเอาตัวละครสี่ดาวนะครับผมแล้วก็ อาวุธสี่ดาวนะครับผมที่ตัวละครที่อยู่ไปเล่นนะครับผมซึ่งวันนี้ผมมี trick นะครับมาด้วยนะครับผมก็คือเอ่อจะเอาบาบาร่าไปนะครับกับลูมี่นะฮะ นะครับมาเล่นได้เหมือนกันนะผมก็ชอบหาทีมแปลกใหม่มาเล่นนะครับอันนี้ก็เล่นไปเรื่อยนะครับเป็นเน็ตเจียงหลิงครับทีมล่างก็เป็นชงหยุนนะครับ ชงหยุน ทุกโคตร ยูน่าซิงชิวนะครับจริงๆถ้าคุณเอาโรซาเรียไปเนี่ยมันเล่นง่ายกว่านะแต่ว่าคุณจะไม่มี ฮิวนะครับแล้วก็ตัวโล่ในทีมนะครับซึ่งมันเสี่ยงอยู่นะครับผมถ้าเอาโรซาเรียไปเนี่ย จะเคลียร์ห้องที่สามได้ไวมากๆตรง Abyss Herald ละลายเกาะน้ำแข็งของมันแต่ว่าคุณจะมีปัญหาสองก็คือถ้ามันมีโล่เนี่ยถ้าไม่มีฮิวเนี่ยอาจจะตายได้นะครับผมมาว่าแล้วเราไปดูกันดีกว่านะครับ อ่ะเมาส์นี่ก็เลือกเป็นเพิ่มความเสี่ยงถ้าไม่ตายนะครับ ขึ้นนะครับผม เอาบาร่ามาฮะแล้วกด ulti ลูกนี้ไปเลยครับ ขึ้นมาหนึ่งสองเข้ามา ulti ตรงนี้ จึงเข้ามานะครับผม เข้ามาแช่ครับ เอาหน้ามาเดี๋ยวเกรดไฟอ่าเกรดไฟมันจะมาแล้วเอาล้าง เออช่างมันนะครับ วางตรงนี้ฮะ พอมาทีนึงทำไมไม่ตายวะเพื่อนฮัลโหล เกิดอะไรขึ้น กดหลอดไปอยู่จริงฮะครับ ค่อนข้างเสียเวลาเลยนะครับผม รูปเป็นตอนนี้นะครับรวบเข้าไปนะครับผมหนึ่งสองนะครับเลดเข้ามานะครับ มันจะพุ่งเข้ามาแล้วเอาเซียงหลิงมาทีหนึ่งหกวินะฮะแช่เข้ามาฮะปกติมันต้องล้างเกตก่อนนะแต่ว่า เนี่ยช่างมันเถอะ ล้างเข้ามานะครับ ผมข้างรำคาญในเกตไฟนี่เลยนะจริงๆนะครับ เพื่อนในเลิกปลาสักทีได้ไหมล่ะ ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปสนใจไปนะครับผม หลบมาครับผม แช่เข้ามานะครับ วิ่งมาทางนี้นะครับเรารวบเข้ามาฮะ แช่มาเลยฮะ โอเคนะครับ วางเข้ามาฮะ เดี๋ยวไอ้ตัวนู้นมันจะพุ่งมาเองนะฮะ ต่อไปหนึ่งนะครับ ติดเลยมานะครับผม ต่อไปหนึ่งนะครับ เดินเข้ามาครับ ที่ไม่ถึงนะช่างมันนะครับผม ตายยังนะครับ หมายถึงผมไม่จะตายยัง <laughs> แช่เข้ามานะครับ หลบนิดหนึ่งนะครับ แปะแล้วพวกนี้น่าจะตายแล้วนะครับผม โอเคครับ ตีเข้าไปนะครับ วางไปเลยนะครับ มันตีไปครับ โอเค มันตายได้แน่ๆนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้ไม่เสียเวลานะฮะ กดเข้ามานะครับเซ็งลิงเก็บนิดนึง โอเคลูมินมาฮะ เดี๋ยวไอ้ Mark Everything อ่ะจะระเบิดนะสังเกตนะฮะมันจะเกิด ระเบิดกายภาพนะฮะนี่ครับเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นหรือว่าเจ็ดพันนะครับผมดูไม่ทันเมื่อกี้นะ อ่าห้องนี้ก็เอ่อ กดไปก่อนนะครับ วางอันนี้มานิดนึง วางอาติซูโพสมาแล้ววางสกิลมา แช่กันมา อีกที วางอติชงหยุน แต่ถ้าเข้ามาฮะ พยายามล้างให้ไวที่สุดนะครับเดี๋ยวเราเอ่อ ห้องนี้เรามันใช้เวลาน้อยอยู่เลยนะครับ ติดเข้ามานะครับเกียร์เกตถอยมานิดนึงนะครับผม ปาดเข้ามา ปาดเข้าไป เนี่ยประมาณนี้นะครับผม โอเค น่าจะเจ็ดนาทีพอดีนะครับผม ถ้าห้องแรกมันใช้เวลาไม่เยอะเนี่ยนะครับ ห้องสองมันก็เหลือเวลาเยอะนะครับ แต่ห้องสองมันเคลียร์ได้ไวอยู่แล้วนะครับผม อ่ะมาห้องนี้ก็เลือกเป็นเพิ่มพลังชีวิตขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ผมเลือกพลังชีวิตเพราะว่าห้องสองเดียวน่าจะได้มีโล่หนาๆนะครับอ่ะเราพาโรเมียก็วิ่งมาตามนี้ฮะ การรวบเข้ามาอย่างนี้นะครับผม ใช้กระบาลครับผม มาถึงแล้วก็ว่ามาเปิด สลับอลูมินมาแช่นะครับ ไปเข้ามาแล้ววางไปเด็ดไว้ตรงนี้เลยฮะ รวบมาทีหนึ่งนะครับ นะครับประมาณนี้แล้วครับแล้วก็ โรมินมาแช่นะครับ เอาปลาเข้ามาทีหนึ่ง แล้วเสียงหลีเข้ามาครับ วางหมีเข้าไปแล้วมาไปเด็ดมาเคาะทีหนึ่งครับ วางไปเด็ดไปเลยครับ สลับมาวงแหวนบาบาร่านะครับ
元気出して。
โรมีนมานะครับ ประมาณนี้นะครับผม ห้องนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราเปิดเกาะเดียวหน้าก่อนนะครับ อ่าแล้ววิ่งออกซ้ายวิ่งออกขวาในแบบนี้นะครับ
吸引テスト開始。
อ่าครับทุกคนมากระจายท่าตีหนึ่งนะครับ วางจุดหยุดเข้ามาแล้ววางสูกดเข้ามาฮะ หลบนิดนึงรบเข้ามานะครับ ปาดเข้าไปแช่แข็งมันนะครับ แช่แข็งมันอยู่ที่เดียวนะครับ อ่าจงหยุดมาทีนึงน้ำแข็งมันแตก มันหลบไปด้านโน้นนะครับผม หลบนิดหนึ่งนะครับ หลบนิดหนึ่งเปิดเกาะเดียวหน้า อีกทีนึง วางเข้ามาแล้วสลับสุโคตมานะครับวางจงหยุดเข้ามานะครับ หลบเข้ามาแล้ว แล้วสลับมาสิงชิวนะครับผมปาดเข้ามาฮะ ปาดอีกทีนึง ประหยัด stamina ด้วยด้วยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ หมดละนะครับผม กระโดด cancel ไปก่อนกันนะครับช่วงนี้นะครับผม วางจุดหนุนเข้ามาอีกทีหลบนิดนึงฮะ แล้ววางเดียวหน้าเข้ามาทีนึงแล้วรีอีกทีนึงฮะ กดเข้ามาแล้ว ซิงชิวมานะครับปาดเข้ามาฮะ ปาดเข้ามาอีกทีนึงนะครับผม สลับมาจงหยุน อ่าโอเคครับผมแตกแล้วนะครับ อ่าเข้ามาตรงนี้แล้วตัวไฟมานะครับผม โอเคครับผม อ่าเต็มไหมไม่เต็มนะครับไม่เป็นไรนะครับผม ปาดเข้ามานะครับ ปาดหลบนิดนึงนะครับท่านี้นะครับผมเพิ่มคูลดาวน์เพิ่มคูลดาวน์ให้เรานะ หลบนิดนึงนะฮะ อีกทีหนึ่งนะครับ ผมหยุดเข้ามานะครับ อ่าโอเคนะครับดิวหน้ามานะครับเนี่ยถ้าเรามีดิวหน้ามันจะปลอดภัยอย่างเงี้ยวางถูกโค้ดไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ โอเคครับ หลบนิดนึงนะครับ โอเคนะครับตัวนี้นะครับผมเก็บพลังงานไว้ข้างหน้าด้วยนะครับผม เตะด้วยหน้านิดนึงจะตายไหมเนี่ย อ้าวเรียบร้อยนะครับไม่ได้เก็บนะครับไม่เป็นไรได้นิดนึงนะฮะ อ่ะมาห้องนี้ก็เลือกเป็นเพิ่มพลังโจมตีขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเลือก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แต่ว่าไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเพิ่มเยอะกว่าครับวางโกบ้านะครับเพราะเบเนตทีนึงฟื้นพลังงานนะครับวิ่งออกซ้ายมาหรือว่าออกขวานะครับเพื่อเอ่อให้ตัวโน้นเนี่ยมัน วิ่งเข้ามาหาเรานะครับ รอจังหวะนะครับเคาะทีนึงนะครับ สลับบาบาร่ามาแล้วอ่าลูมีนมากระจายธาตุนะครับ อ่ะสลับมาแล้ววางเซียงหลิงเข้ามาหลบนิดนึงนะครับ ชาร์จตีนะครับ ตีปกติไปเลยก็ได้นะตีกันมาแบบ ตีเข้ามานะครับ แต่เข้ามาทางนี้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวอุกกาบาตมันจะหล่นลงมาเลยนะครับผม โอเคแต่เข้ามาทีนึงตกไปด้านโน้นนะครับ โอเค แต่เข้าไปด้านโน้นโอเค อ่ะวางไปเน็ตทีนึง คือผมไอเฟรมนะครับ ผมจะวางไปเน็ตเดี๋ยวบาบาร่าจะตายนะ บาบาร่าถูไปเลยนะ โอเคหลบนิดนึงนะครับบาบาร่ามันฮิวตัวเองได้แล้วนะ หลบนิดนึงนะครับ หลบนิดนึงนะครับ หลบนิดนึงนะฮะ ต้องหลบนะต้องหลบบ่อยนะครับผม มันจะเสียพลังงานนะครับถูๆกันไปถูๆนะครับอ่ะหน้านี้หลบนะครับ อ่ะหลบนะครับผม เนี่ยประมาณนี้นะครับ ดูจังหวะที่มันโจมตีเราจะได้ไม่กระเด็นครับ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ วางเข้ามานะครับอีกทีนึงนะครับผม แล้วเอาซูโคกระจายธาตุนะครับ แล้วเก็บอ่าเต็มไหมไม่เต็มนะครับไม่เป็นไรครับผม แล้วปั่นอย่างนี้มันเสียเวลานะครับกดเข้าไปเลยก็ได้นะครับ โอเคอ่าถ้าว่าเราวางอติชุงหยุนเนี่ยมันก็แตกอยู่เลยแล้วเอาซูโคสรวบเข้ามาครับ เข้ามาแล้ววางเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ยิงดาบน้ำในซิงชิวให้มัน นี่ด้วยนะครับหลบนิดนึงนะครับ นี่ฮะแล้วซูโคสรวบเข้ามานะฮะซูโคสรวบอีกทีหนึ่งแล้วเต็มไหมฮะเหมือนจะเต็มโอเคสวยนะครับ วางจงหยุนเข้ามาทีหนึ่งวางอีกทีหนึ่งฮะ ได้โอเคสวย ผมจะตีให้ตัวโน้นมันเปิดเกาะก่อนนะ โอเค เอาซิงชิวมาปาดนะครับ ตีเข้าไปตัวนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ให้มันเปิดเกาะพร้อมกันดีกว่านะครับ ท่านี้หลบออกมานะครับอันตรายนะครับผม เนี่ยมันจะเปิดนะครับ หลบได้หนึ่งนะครับเปิดเกาะแล้วยังเปิดแล้ว วางติเลยครับ หลบได้หนึ่งนะครับ หลบได้หนึ่งนะครับ นะผมหลบแล้วเมื่อกี้นะครับผม โอเคตัวนู้นตายแล้วมั้งนะครับ ปาดเข้ามานะครับปาดอนุธาตุให้ช่วงหยุนมีอนุธาตุนะครับ ถือหน้าเข้ามาฮะเพื่อที่การฟื้นพลังงานนะเต็มไหมไม่เต็มนะไม่เป็นไรนะครับผม เอาช่วงหยุนข้อมันนะครับผมรอจังหวะนิดหนึ่งครับ โอเคครับน่าจะเต็มเลยนะครับผมอ่ะอันตินะครับ ถ้าเราแพ็คได้สองตัวพร้อมกันเนี่ยมันจะ ย่นระยะเวลา ลดลงถึง ยี่สิบถึงสามสิบ วิเลยเพราะงั้นแพ็คดีๆนั่นอันนี้ผมเล่น take เดียวนะครับผมก็ตามนั่นแหละครับผม มันก็จะประมาณนี้นะครับเทคนิคการเล่นและก็การแพ็คมอนนะครับซึ่งผมเล่นผ่าน ไปอยู่นะครับมานะครับไม่เป็นไรนะครับผม อ่ะนะครับผมทีนี้ก็มาดูทีมที่ผมใช้กันนะครับทีมแรกก่อนเลยนะครับ ทีมแรกก็จะเป็นอีกอีกตีหนึ่งเดี๋ยวผมสลับตีไว้ก่อนดีกว่าผมจัดทีมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม บาบาร่านะครับ เมื่อกี้มันไปติดไว้อะไรนะไอห้องสุดท้ายเนี่ยมัน ผมยืนใกล้มอนเกินไปมันก็ติดสองหมื่นที่ยิงยิงประมาณ อันนี้ได้อยู่นะครับมันไม่ติดนะครับมานะครับ เอ่อทำไมโบนัสความเสียหายเยอะน้ำเยอะจังเลยอ่ะอ๋อมันเพราะว่าอาวุธนะเดี๋ยวเดี๋ยว น้อง อ่ะ ยังไม่ขึ้นอยู่ดีนะครับ หมดอย่างเนี้ย เพิ่มมันเพิ่มความเสียหายธาตุทั้งหมด เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพิ่มอาวุธเนี่ยนะ หมดอย่างเนี้ย ไม่เป็นไรมาดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะอัตราคริแรงคริฟื้นฟูพลังงานแล้วก็ใส่โบนัสน้ำอยู่นะครับจริงๆมันไม่เยอะแค่นี้นะเพราะว่าหนังสือมันเพิ่มเยอะหน่อย อ่ะพรีเวซิตนะครับผมไม่ได้เป็นสายฮิวนะครับผมเล่นเป็นสาย damage นะครับใส่เอ็กโคอยู่นะครับทั้งโจมตีปกติแล้วก็ทั้งชาร์จโจมตีเนี่ยมันจะแรงนะครับอ่ะนาฬิกาก็เป็นอ่าพลังโจมตีโบนัสน้ำแล้วก็อัตราครินะครับผม เน่าพรสวรรค์ ตรงนี้เลยนะครับเน้นโจมตีปกตินะครับ อ่ะลูมีดนะครับ เน้นมากระจายธาตุนะครับผม ราคีแรงคีฟื้นฟูพอมี damage อยู่นะครับ เอาไว้รวมได้นะครับใส่ไฟมาเนตอยู่ฟื้นฟูให้ทีมนั่นเองนะครับ artifact ตายตัวเน้นเป็นสีลมนะครับจริงๆก็ ถ้าไม่ใส่สีลม damage ก็ลดไปเยอะพอสมควรเลยนะเพราะว่าสีลมเนี่ยช่วยกระจายธาตุให้มันแรงขึ้นนั่นเองนะครับกลุ่มดาวพรสวรรค์นะฮะ เน็ตนะครับตอนนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็ ใส่ไฟเตอร์ดีไซน์นะครับ artifact ซีโนเบสนะครับในตัวละวาง ulti ไปก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมให้ตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งส่งผลอย่างเยอะเลยกับเส้นหลิงนะครับแล้วก็อย่างบาบาร่าหรือว่าโดมีเนี่ยก็ช่วยได้รับ buff จากตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมจะชอบวางเบนเน็ตก่อนนะครับเพื่อให้ตัวเนี่ย ได้ buff จาก ulti ของ นี่นะครับอัตราส่วนพลังโจมตีนะครับผมแล้วก็ได้รับผลจากซีโนเบสด้วยนั่นเองนะครับผมกลุ่มดาวพรสวรรค์นะครับเส้นหลิงนะครับตามนี้เลยนะครับผม อาวุธแคทนะครับผมอันนี้ก็ไปหาตกปลาได้เลยนะครับใส่ที่มีได้เลยนะ เอ็ม ซี เอ็ม เบมนะครับกลุ่มดาวนะครับพรสวรรค์นะครับผมอ่ะ กับนาฬิกาใส่เป็นเอ่อฟื้นฟูพลังงานบนรถไฟแล้วก็อัตราครินะครับ ต่อไปทีมสองนะครับทีมของชงหยุน ซูโคตเดียวนาแล้วก็ซิงชิวนะครับผม นะครับ นะฮะ ชงหยุนตามนี้เลยนะครับหก สี่ หนึ่ง ร้อยเก้า สอง หนึ่ง สี่ฟื้นฟูจะเยอะหน่อยนะครับผมใส่เป็นโบนัสน้ำแข็งนะครับ ใส่เป็น Sacrificial นะครับอาวุธนะครับผมตัวนี้นะฮะ Artifact ซี Emblem นะครับเน้น ulti นะครับผมใส่เป็นฟื้นฟูพลังงานโบนัสน้ำแข็งแล้วก็อัตราครินะครับผม ดาวพรสวรรค์นะครับ สุโคตเล่นเป็นสายผสมนะครับระหว่าง damage กับฟื้นฟูนะครับผมใส่เป็น Sacrificial Fragment นะครับผม Artifact ก็ ใส่ฟื้นฟูพลังงานชำนาญธาตุแล้วก็อัตราคริจริงๆต้องใส่โบนัสลมนะถ้าเล่นสาย damage นะครับแต่ว่าผม ให้ลูมินใส่อยู่นะครับผม ถ้าเล่นสายชำนาญธาตุเนี่ย มันมันถ้าแจกชำนาญธาตุในทีมตีแช่แข็งมันไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยต้องเน้นสาย damage ให้ทุกตัวมี damage นั่นเองนะครับผมกลุ่มดาวพรสวรรค์นะครับ เดียวหน้านะครับผมตอนนี้เลยนะครับผมเดียวหน้าใส่เป็นสี่ไมเดนอยู่นะครับผม Artifact ใส่เป็น Sacrificial Bow นะฮะ Artifact สี่ไมเดนนะครับตามนี้เลยนะครับนาฬิกาพลังชีวิตพลังชีวิตแล้วก็พลังชีวิตนะครับ ให้โล่มันหนาแล้วก็ฮิวได้เองครับ ดาวพรสวรรค์นะครับอันนี้ยังปั้นไม่เสร็จกำลังปั้นอยู่นะครับผมน้องน่ารักจริงๆนะครับ ไปปั้นได้เลยนะครับตัวนี้ก็ถ้า ถ้าใครต้องการโล่ต้องการฮิวแล้วตัวซับน้ำแข็งเล่นกับอายากะก็ได้นะครับตัวนี้นะถ้าคุณจริงๆถ้าคุณเอาอายากะมาแทนชงหยุน เนี่ยมันมันเล่นง่ายมากเลยนะครับผมให้มีดูหน้ามาเนี่ยนะครับเรียกว่า สบายแน่ๆนะครับอบิทรอบนี้นะครับผมอ่ะ artifact นะฮะ สิบเอ็ด หนึ่งเก้าสาม สองสามเจ็ดนะครับอันนี้เป็น artifact ชิงชิวนะโบนัสน้ำนะครับหกสิบหกจุดหกเพราะว่าเอ่อได้ มันมันได้โบนัสน้ำแถมมาด้วยนะครับนะครับผม artifact ก็นะครับใส่เส้นยำมานะครับ น้ำความแรงครินะครับผมกลุ่มดาวนะครับพลสวรรค์นะฮะ นี้เลยนะครับ อ่ะนะครับข้ามดิวน่ามามาหรือเปล่าเนี่ยนะ ดิวน่านะครับ พูดไปแล้วดีกว่านะครับกลุ่มดาวพลสวรรค์นะครับตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับนี่ก็เป็นตีทั้งหมดนะครับคุณก็เอาไปปรับใช้ตามที่มีได้เลยนะครับคุณอย่างที่คุณมีอายากะนะครับเป็นต้นนะหรือว่าคุณปั้นโรซาเรียมาอะไรเป็นต้นนะครับมันจะมันจะเล่นง่ายครับสมมติ
ご指導をお願いいたし。
เนี่ย นะมันเล่นได้ตีตีนี้ก็เก่งมากๆนะครับผม แต่ว่าคน อ่าคนที่ผมนี่ก็คือตัวละครสีดาวตีสีดาวหมดก็เลยจำกัด แบบนั้นนะครับผม อ่ะนะครับ ชุบหยุดมานะครับผม แบบนี้เลยนะครับ
心得た。
อย่างตี้นี้นะนะฮะถ้าคุณเอ่อมีตัวอย่างตัวไหนสักตัวหนึ่งนะครับ จีนอาจจะมีจีนมาแทนลูมีนนะครับหรือว่าอาจจะมีตัวน้ำสักตัวอย่างเช่นเอ่ออายาตงอายาโตะนะครับอะไรแบบนี้ก็ออกมาเล่นได้เลยนะครับนะครับโมนาอะไรเป็นต้นนะโมนาถ้าเอามาใส่มันไม่มีอยู่นะครับอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวที่จะอ่าผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมพักไปก่อนนะครับ TSGKumaKuma สำหรับอวิทการลงอวิทในรอบนี้นะครับ สองจุดหก เฟสที่สี่นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ